สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Inside Business Today วันนี้เรามีประเด็นฮอตกับบก.พี่ๆของเรานะครับมีครบเลยครับพี่อดิศักดิ์พี่ณกาฬพี่บวยนะครับพี่ทวี ประเด็นวันนี้ที่เราจะพูดกันคือพรก.การสนับสนุนสภาพคล่องวงเงิน 400,000 ล้านบาทที่เป็นกองทุนเสริมสภาพคล่องเพื่อลดความเสี่ยงของการระดมทุนในตลาดตราสารหนี้ภาคเอกชนอยากจะเริ่มที่พี่ณกาฬก่อนครับพี่ณกาฬครับตราสารหนี้ภาคเอกชนมันเป็นยังไงครับ
โอ้เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องร้อนเลยในวงการธุรกิจนะพูดกันแต่เรื่องนี้ก่อนอื่นต้องทำเข้าใจก่อนว่าเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยเงินมาจากไหนอย่างแรกเงินทุนของตัวเอง
ครับ ครับ อืม ครับ
จะว่าเก็บมาหรือไปหยิบยืมมาก็แล้วแต่
ครับ
พอได้ก้อนนึงเสร็จอยากจะขยายกิจการก็ต้องไปกู้แบงก์ก่อน
อืม ครับ
พอแบงก์ให้กู้เสร็จเอ๊ะมันเริ่มใหญ่ขึ้นแหมอยากจะรวยอ่ะเอากิจการเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปขายหุ้นนั่นแหละ
อืม ครับ
ได้เงินมาอีกก้อนนึงปรากฏว่าพอได้มาเสร็จอยากจะขยายกิจการอีกเขาไม่กู้แบงก์แล้ววิธีที่เขาทำส่วนใหญ่คือไปออกตราสารหนี้ตราสารหนี้ก็หมายถึงว่าบริษัทเนี่ยไปออกตราสารหนี้สัญญาว่าจะมีการจ่ายดอกเบี้ยให้จ่ายเงินต้นคืนในระยะเวลาที่กำหนดเช่น3ปีได้ดอกเบี้ย
ครับ ครับ
5% เหล่านี้เป็นต้น
ครับ อืม
แต่ตลาดตราสารหนี้มันแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกของรัฐบาลนะรัฐบาลเป็นประกันไม่ว่าจะเป็นของการรถไฟอย่างเงี้ยนะเป็นพวกของ
ครับ ครับ
ธนาคารออมสินต่างๆเนี่ยมั่นคงไม่มีปัญหาอีกส่วนเป็นตราสารหนี้ภาคเอกชนแบ่งได้เป็น3กลุ่มนะกลุ่มแรกมันเหมือนเด็กนักเรียนอ่ะเวลาเราเรียนนะ
ครับ ครับเห็นภาพเลยครับ
กลุ่มแรกอยู่ข้างหน้าเลยเป็นพวก D1 ประเภท1 A รวดเวลาไปแข่งที่ไหนกลุ่มนี่แหละต้องไปแข่งพวกนี้เช่นปูนซีเมนต์ปูนใหญ่เนี่ยโอ้โหมั่นคงแข็งแรง
อา อืม ครับ
พวกนี้จะไม่มีปัญหากลุ่มที่2อยู่กลางๆห้องอ่ะนะเป็นพวกนี้เป็นก้อนใหญ่เหมือนกันเรียนพอใช้ใจเมตตาอย่างเงี้ยคือเวลาออกตราสารหนี้มาให้ดอกเบี้ยสูงขึ้นหน่อยแต่ว่า
ครับ <chuckles> ครับ
มีการเรตติ้งมีการดูแล้วอ๋อเขาน่าจะจ่ายเงินได้กลุ่มที่3เนี่ยท้ายห้องนักเรียนท้ายห้องอ่ะพวกนี้โอ้โหแล้วออกตราสารหนี้นะคนซื้อไปนะได้ดอกเบี้ยสูง
ครับ ครับ
High Profit นะแต่ว่า High Risk เหมือนกันคือความเสี่ยงสูง
มาด้วยกันอืมครับ
ปกติถ้าธุรกิจเนี่ยนะเศรษฐกิจมันดีเนี่ยกลุ่มต่างๆเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกแต่ตอนเกิดปัญหาเศรษฐกิจซบเซาเนี่ยคนเริ่มใจตุ้มๆต่อมๆแล้ว
ครับ ครับ
ไอ้กลุ่มแรกไม่เป็นไรนะไอ้กลุ่มกลางห้องเนี่ยเฮ้ยพวกแหมพวกนี้เนี่ยถ้าเศรษฐกิจดีนะมันก็ยังพอจ่ายได้แต่ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีจะเป็นยังไงยิ่งเฉพาะพวกท้ายห้องเนี่ยนะโอ้โหยิ่งมีปัญหาใหญ่ ก่อนหน้านี้เคยเกิดปัญหานะว่ามีกองทุนตราสารหนี้นะของบางบริษัทจัดการกองทุนรวม
ครับ
ต้องปิดกองทุนไป 2-3 กองทุนเพราะกองทุนเหล่านี้เนี่ยนะไปซื้อตราสารหนี้เอกชนน่ะที่มันดอกเบี้ยแพงๆแต่มันมีความเสี่ยง
เพราะอะไรครับ
คนกลัวไงกลัวว่าจะไม่ได้เงินต้นคืนก็เทขาย
ครับ อืม
เช่นเขาเคยขาย100 บาทนะ ถือไว้1ปีได้ดอกเบี้ย 5% แต่เขามองแล้วโอ้โหปีหน้านะสงสัยจะแย่แน่ไม่รู้ได้เงินต้นคืนไหมเพราะเทขาย100บาทเขาขาย90บาท80บาทมันปั่นป่วนไงเพราะฉะนั้นแบงก์ชาติก็เลยบอกเอานี่แหละป้องกันการปั่นป่วนแต่การเทขายเนี่ยนะมันจะกระทบระบบการเงินทั้งหมดแบงก์ชาติเลยจะต้องเป็นคนกลางไปซื้อหนี้เอกชนนี่แหละเลยเกิดเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันณบัดนี้
ครับ อืม ครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็เขาก็ไม่ทำแบบนี้ใช่ไหมครับไม่ใช่หน้าที่ของแบงก์ชาติ
ไม่เคย ในประวัติศาสตร์ของธนาคารแห่งประเทศไทยไม่เคยในประวัติศาสตร์ธนาคารของโลกนะไม่เคยแต่ครั้งนี้นะ
ครับ
ทำกันเยอะ
ครับ
สหรัฐก็ทำเราก็ทำครั้งเนี้ย เลยเกิดปัญหาว่าโอ๊ย
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นมาในระบบการเงินของประเทศเรา
ครับ นี่ต้องโยนให้พี่อดิศักดิ์ต่อเลยครับพี่อดิศักดิ์คิดว่ายังไงครับเหตุการณ์นี้มันมาอย่างไร
คือก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มี วิวาทะ คือผมคิดว่าเป็นวิวาทะครั้งประวัติศาสตร์เลยนะก็เหมือนแบ่งขั้วความคิดออกมาเป็นสองขั้วความคิด
ครับ ครับ
ก็คือขั้วความคิดที่ไม่เห็นด้วยกับ การตัดสินใจของแบงก์ชาติในครั้งนี้ คือเป็นกลุ่มที่เป็นส่วนใหญ่
ครับ
ก็จะเป็นอดีตรัฐมนตรีคลัง
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนำทีมโดยดร.โกร่งวีรพงษ์รามางกูลซึ่งทำจดหมายเปิดผนึก ถึงนายกประยุทธ์เลยแล้วก็มีคนลงชื่อเป็นนักวิชาการเป็น
ครับ
อดีต คนของแบงก์ชาติก็มีหลายคน
ครับ
ที่ลงชื่อรวมทั้ง มีอดีตรัฐมนตรีคลังอีก 2-3 ท่านที่ออกมาให้ความเห็นใน แนวทางเดียวกับดร.โกร่ง
ครับ
ก็คือคุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาลซึ่งจริงๆแกพูดเป็นคนแรกนะแกพูดเป็นคนแรกเลยตั้งแต่มีแนวคิดนี้
ครับ
คนที่สองคือคุณสุชาติธาดาดำรงเวชก็พูดในแนวเดียวกันก็คือว่า
ครับ
ส่วนใหญ่ก็คือออก ในทางที่ว่าไม่เห็นด้วยกับบทบาทของแบงก์ชาติแต่เห็นด้วยกับการแก้ปัญหาการหาทางแก้ปัญหาเรื่องตราสารหนี้ที่จะไถ่ถอนแล้วก็
อืม
บริษัทที่ออกเนี่ยไม่สามารถที่จะชำระคืนได้ซึ่งมันจะเป็นปัญหาใหญ่มากเพราะว่าตลาด
ครับ
ตราสารหนี้เนี่ยมันทั้งหมดมันประมาณ 3.6 ล้านล้าน
ครับอืม
ไอ้ส่วนที่จะไถ่ถอนปีนี้กับปีหน้าเนี่ยมันประมาณสัก
<clears throat>
500,000 ล้าน
ครับ
ก็พวกนี้แหละที่จะเป็นปัญหานะครับอีกฝั่งหนึ่งออกมาสนับสนุนเต็มที่แบบ สุดทางเลยก็คือ
อืม
พวกที่เป็นสายอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติเก่า
ครับ
แต่ละคนเนี่ยออกแถลงการส่วนตัวเลยนะครับทั้งเป็นแบบจดหมายเปิดผนึกส่วนตัวทั้งเขียนบน
อืม
Facebook เป็น Q&A เพื่อ back up ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนปัจจุบัน
อืม
คนหลักๆเลยคือคุณประสานไตรรัตน์วรกุลอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติซึ่งได้รับ
อืม
เสียงชื่นชมตอนที่สมัยอาจารย์ประสานเป็นผู้ว่าการนะครับคุณธาริสาวัฒนเกต ก็เป็นอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติรวมทั้งหม่อมอุ๋ยปรีดียาธรเทวกุล
อืม ครับ
ซึ่งก็หม่อมอุ๋ยเป็นทั้งอดีต ผู้ว่าแบงก์ชาติเป็นทั้งอดีตรัฐมนตรีคลัง
ครับ
ก็สองขั้วความคิดเนี่ยผมคิดว่า ไม่มีใครผิดเพียงแต่ว่ามองประเด็นปัญหา ที่เป็นความร้ายแรงต่างกัน
อืม
คืออย่างเช่นหม่อมอุ๋ยเนี่ยเขาเขียนในจดหมาย บอกว่า หรือคุณประสานด้วยเขียนในจดหมายว่า
ครับ
เขาได้สอบถามข้อมูลในเชิงลึก จาก ผู้บริหารของแบงก์ชาติแล้ว
อืม
เห็นว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องแก้ปัญหานี้เพราะมันเป็นปัญหาที่ใหญ่มาก
อืม
ใหญ่มากถ้าแบงก์ชาติไม่รีบลงมาให้ความมั่นใจกับตลาดตราสารหนี้เนี่ย ก็จะเกิดปัญหาที่กระทบเป็นลูกโซ่ไปถึงสถาบันการเงินถึงบริษัทที่ผิดนัดชำระหนี้ได้อันนี้ต้องรีบลงมานะครับในขณะที่ฝั่งของที่ไม่เห็นด้วยกับแบงก์ชาติก็บอกว่า
อืม
ควรที่จะใช้กลไกอื่นที่ไม่ใช่แบงก์ชาติโดยตรงเช่นผ่านธนาคารพาณิชย์หรือธนาคารของรัฐที่เป็นธนาคารเฉพาะทางเช่นกรุงไทยธอส.ธกส.ออมสินอะไรพวกเนี้ยฮะ
อืม
เข้าไปบริหารจัดการตราสารหนี้ก้อนนี้อยู่คือเอาเงินเข้าไปเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ผ่านไปโดยตรง
อืม อืม
ก็ตอนนี้เป็นสองแนวคิดซึ่งผมคิดว่าถูกทั้งคู่นะเพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับการประเมินว่าปัญหามันใหญ่ขนาดไหนเร่งด่วนขนาดไหนความเชื่อของแต่ละสำนักเนี่ยมันต่างกันตอนนี้ครับ
อืมเหมือนเราเห็นภาพเดียวกันแต่วิธีการไม่เหมือนกันใช่ไหมครับว่าจะให้
ใช่ครับความเร่งด่วนความจัดการปัญหาเนี่ยมันเร่งด่วนที่สุดกับเร่งด่วนอ่ะตอนนี้มันมีสองแบบเร่งด่วนที่สุดก็คือแบงก์ชาติเข้าไปเลย
ครับ
กับ
ครับ
เร่งด่วนแต่ยังไม่ที่สุดก็โอเคเอาช่องทางอื่นเข้าไปก่อนได้ไหม
ครับครับพี่ทวีว่าไงครับถ้าเกิดแบงก์ชาติเข้าไปเล่นบทบาทนี้เองมันจะมีผลกระทบหรือว่าอะไรตามหลังมาแล้วมันจะทำให้สถานการณ์แย่ลงไปหรือเปล่า พี่ทวีครับพี่ทวีใส่อันนี้อินเทอร์เน็ตหลุดไปที่พี่บ๊วยก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวตามพี่ทวีอีกที
อ่า คือผมอยากจะ สะท้อนสิ่งที่คุณวิรไทสันติประภพผู้ว่าการของแบงก์ชาติเนี่ยนะครับออกมาพูดถึง
ครับ
กรณีการที่แบงก์ชาติต้องตาพรก.
จัดตั้ง BSF เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือ Bond Stabilizing Fund เนี่ยมูลค่า
ครับ
400,000 ล้านบาทเนี่ย
ครับ
คุณวิรไทยให้เหตุผลบอกว่าทำขึ้นเพื่อรักษาเสถียรภาพของระบบการเงิน
ครับ
ที่ปัจจุบันเชื่อมโยงกันสูง ถ้าตลาดการเงินแห่งใดแห่งหนึ่งมีปัญหาก็อาจจะกระทบเป็นลูกโซ่ไปทั้งระบบการเงิน
ครับ ครับ
เหมือนกับการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม
ครับ
เพื่อไว้เป็นช่องทางเสริมกรณีที่การระบาดเพิ่มขึ้นจนโรงพยาบาลหลักไม่สามารถดูแลผู้ป่วยได้เพียงพอ
ครับ
คำถามผมก็คือว่า โรงพยาบาลหลักที่คุณวิรไทยอ้างถึงเนี่ยได้ทำหน้าที่แล้วหรือยัง
อืม ครับ
แล้วแบงก์ชาติถึงไปตั้งโรงพยาบาลสนามเนี่ย ผมก็กลับมาดูนะครับว่าไอ้กรณีหุ้นกู้หรือตราสารหนี้ภาคเอกชนเนี่ย
ครับ
มันมีหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวข้องโดยตรงอยู่แล้วแล้วไม่แสดงอาการอะไรเลย ก็คือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์กลต.ครับเพราะกลต.เนี่ยเป็นคนให้อนุญาต
อืม
กับบริษัทต่างๆเนี่ยไปออกหุ้นกู้ไปออกตราสารหนี้
ครับ
แต่ครั้งนี้กลต.เงียบเงียบผิดปกติ โยนขี้ไปให้แบงก์ชาติผมอยากจะบอกงั้นนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ หน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงแล้วก็ไม่ออกมาพูดอะไรมีแต่เชียร์ว่าแบงก์ชาติทำดีแล้วดีแล้วก็คือสมาคมตราสารหนี้ไทย ซึ่งมีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงเหมือนกันกับการออกตราสารหนี้เนี่ย
อืม
ทำอะไรบ้างหรือเปล่า
ครับ
สมาคมตราสารหนี้ไทยเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับบรรดาพวก dealer พวก trader พวก bond issuer ก็คือผู้ออกตราสารหนี้แล้วเกี่ยวข้องกับ underwriter กลไกเหล่านี้เนี่ยคุณได้ประโยชน์จากการออกตราสารหนี้ คุณทำอะไรบ้างหรือยังนะครับ
อืม
แล้วผมก็เข้าไปดูนะครับว่า ในบรรดาคนที่ออกตราสารหนี้เนี่ยใน ข้อมูลของสมาคมตราสารหนี้ไทยเนี่ยมีจำนวน 2,000 กว่ารายนะ
ครับ
และจำนวน 2,000 กว่ารายเนี่ยผู้บริหาร ที่ออกตราสารหนี้เนี่ย ได้ทำอะไรไปแล้วหรือยัง ก่อนที่โรงพยาบาลสนามจะไปอุ้ม
อืม
พวกโรงพยาบาลหลักๆเนี่ยที่ผมพูดถึงก็คือว่ากลต.สมาคมตราสารหนี้ไทย
ครับ
dealer trader ผู้ออกตราสารหนี้ underwriter เนี่ย ที่ เคยเสพสุขกับผลประโยชน์ในการ ค่าธรรมเนียม underwrite เอ่ยไอ้นู่นไอ้นี่เอ่ยเนี่ย ในยามตอนนี้เนี่ยคุณเข้ามาทำอะไรแล้วหรือยังนะครับ
อืม
แล้วคนบางคนในปีกที่สนับสนุนให้จัดตั้ง BSF เนี่ย
ครับ
บอกว่าเอ้ยเรื่องนี้เนี่ยแบงก์พาณิชย์เขาไม่รู้เรื่องอย่างที่อาจารย์โก่งพยายามบอกว่า ให้กลไกของระบบเนี่ยมันทำงานแล้วก็เอาแบงก์ชาติเนี่ยถอยออกมา ต้องรักษาความเป็นกลางเอาไว้ไม่เช่นนั้นถ้าแบงก์ชาติลงไปตะลุมบอลด้วยเนี่ยเดี๋ยวมันจะยุ่ง
อืม ครับ
ก็มีคนออกมาแก้ต่างบอกว่าเอ้ยการออกหุ้นกู้ตราสารหนี้เนี่ยแบงก์พาณิชย์เขาไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ประสีประสา
อืม
ขอโทษเถอะครับอย่าโกหกกันอีกเลย ผมก็เข้าไปดูนะครับว่าในสารระบบของสมาคมตราสารหนี้ไทยเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ครับ
กรรมการเนี่ยนะครับ11คนของสมาคมตราสารหนี้ไทยเนี่ยมาจากธนาคารพาณิชย์5คนครับ
ครับ
แล้วจะบอกว่าไม่รู้เรื่องเหรอ ผมไม่เชื่อแล้วก็คิดว่าชาวบ้านเนี่ยเขากินข้าวก็คงไม่เชื่อนะครับ
<chuckles>
แล้วบรรดาอนุกรรมการที่เกี่ยวข้องในสมาคมตราสารหนี้ไทยเนี่ยก็มาจากธนาคารพาณิชย์ เป็นยาดำอยู่ทุกชุด
อืม
ธนาคารพาณิชย์ไทยบ้างธนาคารพาณิชย์ต่างประเทศบ้างตัวแทนสำนักงานสาขา ธนาคารต่างประเทศในประเทศไทยบ้าง เพราะฉะนั้นคนที่ออกมากล่าวอ้างว่าเรื่องนี้ธนาคารพาณิชย์ไม่ประสีประสากำลังโกหกประชาชนครับผมอยากจะบอกอย่างนั้น
นี่เปิดประเด็นอีกประเด็นหนึ่งไว้นะครับพี่โบยครับ
แล้วเป็นอันตราย นะครับครับ
ครับเมื่อกี้พี่ทวีไม่ได้ครับ
อันนี้เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์อยู่ในเว็บไซต์ของสมาคมตราสารหนี้ไทยครับ
เมื่อกี้พี่ทวีไม่ครับ ครับ ครับพี่ทวีเมื่อกี้เน็ตหลุดไปนิดนึงพี่บวยก็ตั้งประเด็นถามตั้งคำถามว่าแล้วกลต.และสมาคมตราสารหนี้ไทยออกมาทำอะไรบ้างยังไงซึ่งในนั้นก็มี นายธนาคารเขานั่งอยู่มันอยู่ที่สถานการณ์หรือเปล่าหรือยังไงว่าเอ้ยตอนนี้มันถ้าจะไหวก็ต้องธนาคารแห่งประเทศไทยทำคนเดียวเท่านั้น เอกชนคงทำไม่ได้หรอกในพี่ทวีว่ายังไงบ้างครับหรือจะเอาอีกประเด็นหนึ่งมาเติมก็ได้นะฮะ
คือเรื่องนี้ผมว่ามันอยู่ที่มุมมองนะฮะ ทุกคนปรารถนาดีกับปัญหาที่เกิดขึ้น
ครับ
หลักการทุกคนเห็นเหมือนกันว่าต้องเข้าไปแก้ปัญหา
อืม
แต่อยู่ที่วิธีการนะฮะ
ครับ
ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าอย่างที่คุณอดิศักดิ์พูดนะฮะ เร่งด่วนกับเร่งด่วนที่สุดนะครับ
ครับ
ปัญหามันอาจจะเกิดจากเมื่อสัก2 สัปดาห์ก่อนถ้าจำไม่ผิดที่มี แบงค์หนึ่งประกาศจะไม่รับซื้อ หุ้นกู้คืนอะไรต่าง
ครับ
ทำให้เกิดคนเกิดรู้สึกวิตก
ครับ
กังวลนะเริ่มมีการขายอะไรต่าง ซึ่ง อย่างเราอยู่วงนอกเราอาจจะไม่รู้ว่าปัญหามันใหญ่ขนาดไหนและรุนแรงขนาดไหน ถึงขนาดที่แบงก์ชาติต้องเข้าไปทำ ผมเห็นด้วยกับทุกคนว่าแบงก์ชาติเนี่ยเป็นปราการด่านสุดท้ายนะครับ
อืม อืม
คือถ้างานนี้ถ้าทำนบพังนี่มันถล่มเลย
อืม
แต่ถามว่า ถ้าจะ ให้ แบงก์รัฐทำเนี่ยครับ
ครับ
คืออยากจะย้อนไปนิดนึงก่อนว่าเรื่องนี้ในหลักการเนี่ยมันผิดไหมในหลักการว่าแบงก์ชาติเขาไปทำผิดไหม แล้วก็ถ้าหากว่า หลักการไม่ถูกต้องเนี่ยแต่สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันมีการยืดหยุ่นได้ไหม
อืม
นะแบงก์ชาติในต่างประเทศเขาทำกันยังไงบ้าง อย่างในกรณีอเมริกาเนี่ยเขาเอกชนทำ
ครับ
นะฮะ
ครับ
อีกจะชื่อพิมโก้นะที่มาดูแล
ครับ
แต่ของเราเนี่ยเรามีบริษัทเอกชนและมีหลักทรัพย์ที่มีศักยภาพขนาดนั้นไหมนะฮะ มันขัดไหมนี่ต้องดูก่อนถ้าขัดก็ทำไม่ได้ถาขัดแล้วยืดหยุ่นว่ามี
ครั้บ
ธนาคารกลางประเทศไหนก็ทำยังไงบ้างเนี่ยมันก็เป็นรูปแบบที่เราจะอาจจะ ดูได้ ในที่สองที่พูดกันมากว่าปัญหานี้มันการแก้ปัญหาเนี่ยมันต้องอาศัยความน่าเชื่อถือไหม
ครับ อืม
นะฮะถ้าอาศัยความน่าเชื่อถือใครที่มีความน่าเชื่อถือ นะระหว่างแบงก์รัฐ นะ กับแบงก์ชาติ โอเคแบงก์ชาติอาจจะมีความน่าเชื่อถือกว่าแต่แบงก์รัฐล่ะ ทำได้ไหมอย่างที่ทางฝ่ายของอีกฝ่ายเสนอนะฮะ
อืม
อีกประเด็นหนึ่งที่พูดกันมากที่กลัวกันมากคือว่า กลัวการเมืองเข้าไปแทรก
ครับ
นะฮะ ซึ่งจะถามว่า ในแง่ของแบงก์ชาติเนี่ยการที่การเมืองเข้าไปแทรกเนี่ยคงจะ ยากกว่า
อืม
แบงก์รัฐ เราก็เห็นอยู่แล้วแบงก์รัฐหลายๆครั้งเนี่ย ถูกแต่งตั้งโดยนักการเมืองไปตลอด แต่ถ้าหากว่าแบงก์ชาติ ซึ่งเป็นปราการด่านสุดท้ายเนี่ย การเมืองเข้าไปแทรกได้ เกิดความไม่โปร่งใส เกิดการเลือกที่รักมักที่ชังขึ้นมาอันนี้ยิ่งพังใหญ่เลย
ครับ ครับ
นะฮะอันนี้ก็ยิ่งพังใหญ่เลย ผมว่าเนี่ยเรื่องนี้มันต้องดูว่า น้ำหนักสถานการณ์ความรุนแรงของปัญหาเนี่ยมันระดับไหน
ครับ
ระดับที่ต้องการเข้าไปชาร์จเร็วๆ จบเลยหรือระดับที่ต้องการให้แต่ละขั้นตอน มีขั้นมีตอนในการแก้ปัญหาก่อนเพื่อจะ save แบงก์ชาติไว้ ผมก็เห็นด้วยนะครับว่าแบงก์ชาติจะเป็นปราการดับสุดท้ายว่า ถ้า save ได้ก็ต้อง save ไว้ก่อนเพราะถ้าพังมันพังกันทั้งระบบ แต่อันนี้เราไม่รู้นะว่าปัญหามันแรงขนาดไหนแล้วปัญหาแต่ละคนมองแต่ละท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้มีประสบการณ์เคยบริหารประเทศมาทั้งนั้นแต่เพียงเรามีความเห็นที่ต่างกัน
อืม ครับ
ซึ่ง เราคงจะมองปรากฏการณ์นี้ไปเรื่อยๆว่าในสุดแล้วมันก็คงจะรู้แหละครับว่าสถานการณ์มันแรงขนาดไหน
ครับ
แต่เพียงแต่ว่ากลุ่มหนึ่งเขาอาจจะไม่ค่อยเชื่อว่า แบงก์ชาติ เป็นกลางได้ นะที่เกิดปัญหา
อืม
นะเลยไม่อยากให้เข้าไปเสี่ยง นะ
ครับ
แต่คนที่เห็นว่าเอ๊ะ ถ้าหากให้แบงก์ชาติไม่ใช่แบงก์ชาติแล้วเนี่ย อะไรล่ะที่จะมีความเชื่อถือกับแบงก์ชาติอีกกลุ่มหนึ่งมองอย่างนี้นะ
อืม ครับ
ก็คงจะฝากสั้นๆ
คือ
เดี๋ยวผมเสริมคุณทวี
ผมอยากขออนุญาตแทรกพี่ทวีนิดหนึ่งนะว่าไอ้การที่แบงก์ชาติเนี่ยเข้าไปแทรกแซงในเรื่องของการช่วยกันประคับประคอง ไอ้ตลาดตราสารหนี้เนี่ย
ครับ
ถามว่า ได้เริ่มมาแล้วนะ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีพรก.นะ แบงก์ชาติเนี่ยมีหน้าต่างเปิดหน้าต่างบานนี้ไปแล้วนะ Mutual Fund Liquidity Facility เนี่ยหรือกลไกพิเศษเพื่อช่วยเหลือด้านสภาพคล่องแก่กองทุนรวมตราสารหนี้เปิดไปแล้ว เป็นการช่วยผ่านหน้าต่างรีโป้แล้วคิดอัตราดอกเบี้ยเนี่ย 0.5% โดยแบงก์ชาติปล่อยเงินผ่านธนาคารพาณิชย์แล้วบรรดาหุ้นกู้ทั้งหลายที่มีปัญหาเนี่ยก็ไปขอวงเงินจากธนาคารพาณิชย์ในวงเงินที่ส่วนนี้
ครับ
อันเนี้ยผมว่ากลไกเนี้ยมันมีอยู่แล้วแล้วเดินแล้วแล้วทำไมไม่ใช้ต่อล่ะครับ มาตั้งทำไม BSF ซึ่งมันจะเกิดความเสี่ยงมากถ้าสมมุติว่า มีจำนวน ผู้ออกหุ้นกู้อย่างที่เรียนไปเนี่ย 2,000 กว่ารายแล้วเงิน
ครับ ครับ
400,000 ล้านที่บอกว่าจะเตรียมเอาไว้เนี่ยมันยังไงก็ซื้อไม่ได้หรอกครับครบ
ครับ
ทั่วถึงทุกคนเนี่ยนะครับเพราะว่าตลาดนี้อย่างที่บอกมัน 3.6 ล้านล้านแล้วมีเงินอยู่ 400,000 มันจะทำให้เกิดความครบถ้วนทั่วถึงได้ยังไงเพราะฉะนั้นมันจะเกิดปัญหาเป็นคดีความอย่างสมมุติว่าถ้าผมรู้สึกว่าผมไม่ได้รับความเป็นธรรมทั้งที่เครดิตเรตติ้งของผมเนี่ยก็ไม่ต่างกับพี่ทวีหรือของพี่อดิศักดิ์หรือของคุณการเนี่ยนะครับแต่ว่า
อืม ครับ
ไอ้ BSF เลือกที่จะไปซื้อของพี่อดิศักดิ์ของคุณการหรือของพี่ทวีเนี่ยผมก็ต้องไปโวยผมอาจจะไปฟ้องศาลปกครอง
ครับ
ถ้าแบงก์ชาติเป็นจำเลยในคดีแบบนี้ มันจะทำให้แบงก์ชาติเนี่ยเสียศูนย์นะครับ
ครับ
มันจะเกิดคำถามตามมาเฮ้ยแล้วความน่าเชื่อถือในกลไกกำกับและขับเคลื่อนนโยบายการเงินของประเทศไทยมันจะไปยังไง